สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เราจะมาเรียนรู้ตัวเลขสิบและการนับจำนวนค่ะ เราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ลาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อไปเรามาฝึกเขียนตัวเลขสิบและการนับจำนวนค่ะ
เลขหนึ่ง ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา เลขศูนย์ ลากเส้นโค้งไปทางซ้าย แล้วลากขึ้นวนทางขวาขึ้นมาที่จุดเดิม
ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้ตัวเลขสิบและการนับจำนวนไปแล้วนะคะ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือว่าผลงานกลับมาให้ฉันดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทิเชอร์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย